สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่รถบ้านคุณฉัตรชัยนั่นเองนะครับวันนี้นะครับก็พบกับบุ๊กกันอีกแล้วนะวันนี้นะครับบุ๊กจะพาทุกท่านนะครับมาดูในส่วนของตัวรถ city car นะครับราคาประหยัดนะครับแล้วก็ปีใหม่อยู่พอสมควรเลยนะครับสำหรับใครที่อยากจะดูแล้วนะครับว่าเป็นรถอะไรนะครับไปดูกันเลยครับ มาดูคันนี้ครับ Mitsubishi Mirage 1.2 GLS คันนี้นั่นเองนะครับ สีส้มโดนใจกันเลยทีเดียวนะ แล้วบอกไว้ก่อนเลยครับ ตัวนี้เป็นตัวท็อปสุดกันเลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวไฟหน้าของเขานะครับ เป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์พร้อมกับไฟ Daytime Running นั่นเองนะครับ กระจังหน้านะครับเป็นแบบใหม่นะครับ เพิ่มความหรูหราแล้วก็สปอร์ตไปในตัวด้วยนั่นเอง ในส่วนของตัวล้อแม็กนะครับของเขานะครับก็จะเป็นล้อแม็กลาย two-tone ตัวสปอร์ตแบบนี้เลยนั่นเองนะครับ กระจกมองข้างนะครับ เป็นกระจกไฟเลี้ยวทั้งสองฝั่งเลยนะครับ แล้วก็สามารถกดพับเก็บได้ด้วย นี่เดี๋ยวผมพาดูตัวรอบรถกันก่อนนะครับ ก่อนที่จะไปดูตัวรถจริง ๆนะครับ ภายในเนาะภายในก็คือแบบ สวยทีเดียวนะ ส่วนภายนอกคือสีเดิมๆนะครับ รอบคัน ไม่มีการทำสีอะไรทั้งสิ้นเลยนะครับ ในส่วนของตัวรถนะครับ ก็จะเป็นกุญแจอัจฉริยะ Immobilizing นะครับ สามารถกดล็อกหรือว่าปลดล็อกได้จากข้างประตูเลยนั่นเองอ่ะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของตัวภายในกันครับ ภายในของเขานะครับ นี่ เท่เลยไหม ดูกว้างขวางกันทีเดียวนะครับ เป็น city car นะ ด้านข้างก็จะตกแต่งไปด้วยลาย piano black นะครับ แล้วก็มือจับเป็นแบบโครเมียมนั่นเองนะครับ ภายในนะครับ นี่ตรงนี้นะครับ ก็จะมีในส่วนของตัวระบบ กันชนเตือนด้านหน้านะครับ นี่แล้วก็เลขไมล์วิ่งมาเท่านี้นะครับพวงมาลัย multifunction แล้วก็มีในส่วนของตัว push start ด้วยกันนั่นเองนะครับ นี่มีในส่วนของตัวจอแสดงผลนะครับ เป็นของ Mitsubishi Motor เลย แอร์เป็นแอร์ดิจิตอลนะครับ แล้วก็เกียร์นะครับ เป็นเกียร์ออโต้แบบขั้นบันไดอย่างนี้นั่นเองนะครับ เดี๋ยวดูสภาพเบาะกันก่อนนะ สภาพภายในของเขานี่ ซูมกันให้เห็นตาแตกเลยนะ ว่าสภาพเบาะคือยังเดิมและก็ดีมากเลยทีเดียวนะครับสำหรับเจ้าตัว Mitsubishi Mirage คันนี้นั่นเองเบาะด้านหลังนะครับ สามารถพับได้ 60-40 นะครับ เพิ่มพื้นที่สัมภาระได้เลย กว้างขวางกันทีเดียวนะครับสำหรับเจ้าตัว Mitsubishi Mirage คันนี้นั่นเองนะครับนี่ เบาะนี่คือสภาพเดิมๆเลยนะครับ วันนี้ก็มา preview กันให้ดูนะครับสำหรับใครที่อยากตัดสินใจอะไรเพิ่มเติมนะครับ ก็สามารถมาที่โชว์รูมของเราได้เลยนั่นเองนะครับ เป็นไงกันบ้างครับสำหรับเจ้าตัว Mitsubishi Mirage นะครับเรียกได้ว่าสวยกันทีเดียวเลยนะสำหรับเจ้าตัว Mitsubishi นั่นเองนะครับใครนะครับที่สนใจนะครับก็สามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับได้ที่ description นะครับหรือที่ status นั่นเองนะครับผมจะโพสต์รายละเอียดไว้แล้วนั่นเองนะครับหรือว่าใครนะครับที่อยากจะแบบสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับเกี่ยวกับรายละเอียดที่มากกว่า description นะครับก็สามารถ add ID Line มาได้เลยครับผมจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างให้คุณได้ add นะครับหรือว่าสแกน QR code ตรงนี้ได้เลยนั่นเองนะครับสำหรับวันนี้นะครับบุ๊กแล้วก็ทางรถบ้านคุณฉัตรชัยขอลากันไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ